สวัสดีชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ คลิปนี้ครูพีพยากรณ์ใช่แล้ว ก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ให้รับชมรับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมิถุนก็คือดาวพระพุธนะครับ ในช่วงเดือนกันยายนนี้เนี่ยช่วงต้นเดือนเลยนะครับ พอวันที่สองปุ๊บเนี่ยดาวประจำตัวยกย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะครับ ในตำแหน่งมหาจักรและราชาโชค นะครับ อยู่ใน เรือนสหัชชะของลัคนาทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนเองเนี่ยจะมีเรื่องราวเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงนะครับ คนหมู่มากนะครับ ในช่วงนี้มีการติดต่อประสานงานเจรจาพูดคุยเรื่องราวต่างๆนะครับ เกิดขึ้นได้กับดวงชะตา ยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของประเภทหลักทรัพย์ต่างๆนะ หรือมีการพูดจาพูดคุยกับเรื่อง ราวต่างๆกับญาติพี่น้องของตัวเอง มีความชิดสนิทสนมกับ มารดาของตัวเองนะครับ ในช่วงนี้เป็นเรียกว่าเป็นช่วงอาจจะเป็นช่วงรวมญาตินะ เกิดขึ้นได้กับชาวลัคนาราศีมิถุนบางท่านนะครับ ตรงนี้ เพราะดาวประจำตัวพอมีตำแหน่งมหาจักรด้วยนะ ก็อาจจะพบเจอกันติดต่อประสานงานกันแบบปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บนะ ไม่เป็นไปตามปกตินะครับ ในช่วงนี้อยู่ดีก็มานัดเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายบ้างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่วงจังหวะที่เรียกว่ามีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนเองนะครับ ดาวประจำตัวเองก็เรียกว่าอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์ด้วยนะครับ ดาวพระศุกร์ด้วยนะครับ ในช่วงแรกๆครึ่งเดือนแรกเลย ถือว่าอยู่ตำแหน่งที่ดาวให้คุณต่อดวงชะตาในหลายๆดวงนะครับ ในช่วงนี้ เรื่องการเงินหลักๆเลยประจำเดือนกันยายนของชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ ตัวแทนดาวการเงินเนี่ยนะครับอาจจะก็ต้องมองที่ดาวพระศุกร์นะครับ ตรงนี้เรียกว่าเรื่องราวการเงินก็เดินตีคู่ไปกับดาวประจำตัวนะครับ ในช่วง เดือนกันยายนนี้นะครับ ไปจนถึงเกือบเกือบสิ้นเดือนเลย ถือว่าเงินจะเป็นประเภทเงินที่มีการ ติดต่อประสานงานนะ เงินประเภทที่ได้จากเพื่อนจากสังคมจากเพื่อนฝูงต่างๆ หรือเกี่ยวกับเรื่องการเป็นตัวแทนนายหน้านะครับ เดินทางติดต่อประสานงานนะครับ ตรงนี้ของชาวลัคนาราศีมิถุนเอง ถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะครับ งานอาจจะเหน็ดเหนื่อยบ้างนะครับ ต่อสู้บ้าง ได้มาแบบยากบ้างแต่ก็ได้ แต่ได้มาแบบง่ายๆเลย บทจะได้มาก็ได้มาง่ายๆ เช่นเดียวกันในช่วงนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีมิถุนเองนะครับ เรื่องต่อมาเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานนะ ดาวการงานของชาวลัคนาราศีมิถุนเองเนี่ยก็คือดาวพระพฤหัสนะครับ ดาวพระพฤหัสเองได้ตำแหน่งเป็นเกษตรในราศีมีนนะครับแต่ช่วงนี้พักองศาอยู่ งาน เรียกว่าก็ยังคงมีเรื่องราวที่ยังมีงานทำยังมีความต่อเนื่องแต่ความก้าวหน้า นั้นลดลงนะครับช้าได้มาช้าทำงานยังมีความเหน็ดเหนื่อยอยู่ นะครับความสำเร็จได้มาแต่ได้มาไม่ได้อย่างที่ตัวเองคาดหวังเอาไว้สักเท่าไหร่นะครับตรงนี้แต่ด้วยความที่ดาวการงานเองเนี่ยได้ตำแหน่งเกษตรนะถึงจะเดินถอยหลังแต่ก็ส่งเกณฑ์ถึงลัคนาของชาวลัคนาราศีมิถุนเองก็ถือว่ายังให้คุณกับดวงชะตาอยู่นะครับงานยังคงทำได้นะครับยังคงมีโอกาสที่จะเรียกว่าสามารถสานต่อโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยให้มีความ ก้าวหน้าคืบหน้าได้นะครับแต่อาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยในช่วงนี้ไงก็อดทนต่อสู้สักระยะหนึ่งนะเดี๋ยวก็จะเข้าจังหวะที่ดีๆแล้วของชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ เรื่องต่อมาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเนาะสุขภาพของชาวลัคนาราศีมิถุนเองในช่วงนี้เนี่ยถือว่าเป็นจังหวะที่ค่อนข้างจะสุขภาพดีนะครับแข็งแรงนะจะเป็นส่วนใหญ่นะด้วยความที่ดาวประจำตัวเองก็มีตำแหน่งที่ดีนะไม่ได้มีดาวร้ายดาวไม่ดีมาเบียดมาเบียนหรือมาทำปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของชาวลัคนาราศีมิถุนได้ในช่วงนี้นะครับ เรื่องต่อมาเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะเรื่องราวความรักต่างๆของชาวลัคนาราศีมิถุนเองตัวแทนความรักก็คือดาวพระพฤหัสนะ เป็นดาวดวงเดียวกับเรื่องของหน้าที่การงาน นะครับได้ตำแหน่งเกษตรแต่พักองศาเดินถอยหลังความรักอาจจะเป็นช่วงที่เรียกว่าคนมีครอบครัวอาจจะนิ่งๆนะทำกิจกรรมร่วมกันแบบ เรียกว่าอาจจะน้อยลงนะครับแต่ก็ยังคงอยู่ด้วยกันได้ยังคง มีเรื่องราวที่จะทำกิจกรรมร่วมกันนะอาจจะน้อยลงบ้างนะครับแต่ความรักเรียกว่ายังคงมีตำแหน่งที่มีความมั่นคงอยู่นะครับเรียกว่าไม่มีความจืดจางนะแต่ในช่วงนี้นะคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะเรียกว่าอาจจะห่างกันบ้างสักระยะหนึ่งบางทีด้วยเรื่องของภาระหน้าที่การงาน นะครับหรือมีเรื่องราวที่จะได้เดินทางไกลร่วมกันเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนคนโสดเนี่ยเรื่องราวความรักต่างๆเนี่ยเรียกว่ายังถือว่าอาจจะเป็นช่วงที่ ศึกษาดูใจกันอยู่นะครับมีความมั่นคงในระดับหนึ่งนะแต่ความมั่นคงที่อาจจะบอกความชัดเจนยังได้ไม่ดีพอในช่วงนี้นะครับอาจจะได้พบเจอคนต่างถิ่นต่างแดนนะคนทางไกลเนี่ยเกิดขึ้นได้เลยของชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงนี้นะครับถือว่าเรียกว่าจะได้พบรักนะหรือไม่ก็อาจจะมีการ return เรื่องราวความรักเนี่ยเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันกับชาวลัคนาราศีมิถุนนะใครที่มีความรักเก่าๆแล้วอาจจะมีการหวนกลับมาหรือได้พบเจอคนรักเก่านะครับในช่วงระยะนี้ของเดือนกันยายนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นคำพยากรณ์แบบรวมๆโดยกว้างๆนะครับของชาวลัคนาราศีมิถุนช่วยกดไลค์นะเป็นกำลังใจของครูพีด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามครูพีไว้นะครับขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังมาถึงณตอนนี้สวัสดีครับ